สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ช่างม่วนมาอยู่คลองห้าลำลูกกา มาติดตั้งหัวเจาะตัวพันเข้ากับรถ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี มื้อนี้ นี่คนขับกำลังลองระบบเย็ก test งานอยู่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นงานหลวงนะงานราชการตำรวจ ข้างๆนี่มีสอนอ นี่แมคโคร เพิ่นซื้อมาใหม่ๆเลย แต่ว่ามือสองใหม่สภาพดี ถือว่าสวยเลยติดตั้งเข้าไปเรียบร้อย test ถือว่าโอเคนี่ โอเคได้มาเบิ่ง จอ นี่คือการปรับโหมด
พี่พี่น้อย พี่น้อยผมอาจจะขอแบบสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมผมเอาไปลง
รุ่นนี้ปรับแบบง่ายๆเว้ย
TikTok ไง
ก๊อกแรกสิเป็น
ได้ไหมได้ไหมเล่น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 
กีธรรมดา บิดไปก๊อกที่สองสิเป็น
แต่คือผมว่า
ไอ้นี่ใส่หัวคีบ
จะเป็นที่
บิดไปก๊อกสามสิเป็น
ถ้ามีปัญหาตรงไหนช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อยก็
หัวเจาะ
ตอบ
นี่ขึ้นรอบรูปหัวเจาะ
นี่นี่ก็บอกทางผมผม
เออโอเค
พูดเลยเลยก็
ลอง test ระบบอยู่ อยู่ สน เลียบทางด่วน ตัวเจาะตัวพัน test ลองระบบเรียบร้อย โอเคพี่น้อง จบงาน เอายัง
โอเคพี่พร้อม
เอาหนึ่งสองสาม ไป
เอาโอเค เอาละครับตอนนี้เจแปนก็ได้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทุกคนเนี่ยน่าจะได้ดูการใช้งานไปแล้วอ่ะตอนนี้ข้างหลังผมก็คือพี่น้อยครับสวัสดีครับพี่น้อยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะลองลองถามพี่น้อยเดี๋ยวครับว่าตอนใช้งานหัวเจาะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงพี่น้อยครับตอนใช้หัวเจาะ บี บี ที ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนใช้งาน
เร็วแรงดีเยี่ยมครับ
เร็ว
แรง
แรง
ดี
ดีเยี่ยมโอ้โหต้องขอบคุณพี่น้องมากนะครับ
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับสมมติถ้าหากว่าใครสนใจนะครับสำหรับตัวหัวเจาะ บี บี ที ไม่ว่าจะติดตั้งรถรุ่นไหนเนี่ยลองเข้ามาโทรสอบถามเจแปนก่อนครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า เก้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับพี่นะครับสวัสดีครับผม
ครับ
โอเค
โอเค ไง เฟี้ยวเลยบอกแล้วบอกแล้ว
เฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยว
มาเทคเดียวผ่าน